สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Benz C สองร้อย นะครับสำหรับคันนี้มาทำกุญแจรีโมทแบบพับนะครับ รุ่นใหม่ นะครับเรามาดูนะครับของเดิมที่มีมาก็จะเป็นกุญแจแบบนี้ฮะ พร้อมกับตัวลูกกุญแจแบบนี้นะครับ อันนี้เราทำใหม่เลยนะครับ ทำขึ้นมาทั้งดอกแบบนี้ก็สามารถพับได้พับเก็บงานแบบนี้นะฮะ เราทำการกัดดอกให้พร้อมเลยนะครับ ลูกค้าสามารถใช้งานได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องไปกัดดอกใหม่นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบระบบกันนะครับ ตอนนี้นะฮะระบบเปิดล็อกอยู่นะฮะหรือ unlock นั่นเองไม่ได้ล็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะกดล็อกนะครับ กดล็อกประตูล็อกแล้วนะครับ ล็อกทุกบานนะฮะรุ่นนี้ล็อกทุกบานนะครับ นะครับ นี่ก็ล็อกไปแล้วนะครับตรงนี้เรียบร้อยครับ ต่อไปกดคลายล็อกครับ รุ่นนี้เวลาคลายล็อกก็ขึ้นทุกบานนะครับ ไม่เหมือนรุ่นใหม่ที่ขึ้นทีละบาน นะครับเนี่ยครับขึ้นทั้งหมดแล้วฝาท้ายก็เปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ ต่อไปทดสอบสตาร์ทครับ เรากัดให้ดอกให้ด้วยนะฮะ สตาร์ทเครื่องติดนะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ใช้เบนซ์รุ่นนี้อยู่นะฮะสนใจที่จะอัปเกรดระบบ มาเป็นรุ่นใหม่แบบนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะครับ หรือที่ Facebook Fanpage นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับผม คลิปนี้นะลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ